อิหร่านกลับมาถึงอิหร่านมั้งอิหร่านเนี่ยเป็น back การต่อสู้ในครั้งนี้เลยนะครับ back ใหญ่เลย
ครับใช่ครับใช่ครับ
อิหร่านโดนอิสราเอลโจมตีครั้งเดียวนะครับช็อตไปเลยอิสราเอลโจมตีเสร็จอิสราเอลประกาศเลยนะครับอิหร่านหมดทางป้องกันตัวไปอีกหนึ่งปี
ครับ ครับ
โอ้โฮ
โอกาสลุกลานอีกสองปีเลยเขาทำยังไงถึงทีเดียวช็อตเลยครับ
ครับ คืองี้ฮะผมคิดว่า อิหร่านเองก็ต้องระวังตัวนะครับเพราะว่าอิหร่านเองเนี่ยนะครับการแรกเลยเนี่ย สหรัฐเนี่ยตัดสัมพันธ์ไมตรีอยู่แล้วนะครับแหล่งซื้ออาวุธเนี่ยก็คงยากนะครับสอง อิหร่านเองก็ไม่กล้าที่จะไปพึ่งพารัสเซียหรือจีนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่อาหรับโทษอิหร่านจะต้องรักษาตัวก็คือว่า
อืม ครับ
อย่าพึ่งไป พูดง่ายว่าอย่าพึ่งไปใช้อาวุธอย่างสิ้นเปลืองนะครับเพราะยังไม่ถึง สงครามขั้นเด็ดขาด
อืม
นะครับ เพราะว่าเมื่ออิหร่านทุ่มเทไปแล้วเนี่ยจะไปซื้ออาวุธจากไหนล่ะ นะครับอันนี้คือสิ่งที่อิหร่านเขาก็ระวัง
อืม
นะครับเผื่อว่ารัสเซียไม่ขายล่ะ
อืม
จีนไม่ขายล่ะเขาตายเลยเพราะฉะนั้น
เออ
อาวุธหลักๆของเขาเนี่ยเก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เข้าจะโจมตีครั้งสองครั้งเนี่ยผมคิดว่า ไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไรกับอิหร่านนะครับ
อืม
แต่ว่า อิหร่านเองอาจจะได้ บทเรียนก็ได้ว่าการโจมตีนั้นน่ะอิหร่านมีจุดอ่อนอย่างไร
อืม
นะครับแต่ที่แน่นอนเนี่ยอิหร่านไม่ต้องการที่จะ ใช้อาวุธของตัวเองอย่างสิ้นเปลือง
อืม
เพราะว่าถ้าขาด อาวุธเมื่อไหร่นะครับ อิหร่านก็จะ กลายเป็นเรียกว่ากลายเป็นเอ่อ sitting duck เลยกลายเป็นเป้านิ่งเลยนะครับ
อืม อ่า
เพราะว่าตัวเองก็ไม่แน่ใจว่า รัสเซียเนี่ยจะช่วยหรือเปล่าเพราะรัสเซียเองก็ยังติดพันอยู่กับยูเครน
อืม อืม
ส่วนจีนเองนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีนโยบายที่จะสนับสนุนอิหร่านนะครับจะไปพึ่งเกาหลีเหนือเหรอเกาหลีเหนือเองก็ต้องเก็บอาวุธของตัวเองไว้เตรียมที่จะซัดกับสหรัฐและเกาหลีใต้เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นเรื่องที่เราจะต้อง วิเคราะห์ในส่วนนี้นะว่าทำไมอิหร่านไม่ตอบโต้ทั้งๆที่อิหร่านเองก็ ก็มีศักยภาพนะครับ จริงแล้วอิหร่านเองก็เหมือนกับซาอุนะฮะเมื่อเมื่อสัก สี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับนักบินอิหร่านเนี่ยฝึกในอเมริกาทั้งหมดเลย
ครับ เออ
นะครับแล้วก็วัฒนธรรมการรบนะครับของอิหร่านเองเนี่ย วัฒนธรรมการรบของอิหร่านเองเนี่ยก็ยังได้จากฝ่ายตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือสหรัฐนะครับ คือตัวตัวอิหม่ามหรือว่าตัว พวกผู้นำทางศาสนาเนี่ยเขาไม่ได้มาสนใจตรงนี้
อืม
นะครับเขาสนใจเพียงแต่ว่า เรื่องของ การทำให้ ชีอะห์ นะครับชีอะห์ อิหร่านเนี่ยเข้มแข็งแต่กำลังอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ปล่อยให้
อืม
รัฐมนตรีกลาโหมหรือว่าในทหารของอิหร่านเนี่ยดูแลนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่ เราเห็นเนี่ยนะครับว่าทำไมอิหร่านไม่ตอบโต้หรือว่าไม่แสดงอะไรเลย นะครับผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะหนึ่งนะครับเรียนรู้ สองเป็นการ สร้างบทเรียนให้กับตัวเองว่าจะแอบสอบนะครับหรือว่าจะ
อืม
ยอมรับ สงครามได้อย่างไรนะคือเราต้องมองสงครามในหลายๆแง่นะครับ เราต้องมองสงครามในหลายๆแง่ว่าบางครั้ง เหมือนกับนักมวยอะครับยอมให้โดนชกนะครับเพื่อจะวัดกำลังของข้าศึกก็ได้สองออมกำลังตัวเองไว้นะครับถ้าเราจำได้ว่า
ครับ
โมฮัมหมัดอาลีเนี่ยเคยใช้ยุทธวิธีนี้นะครับ
อืม
ปล่อยให้คู่ต่อสู้ชกจนผู้สู้หมดแรงเอง
หมดแรงเออใช่ใช่
นะครับ ทีนี้
Black Superman
แต่อิหร่านเนี่ยนะครับแต่อิสราเอลไม่ใช่อิสราเอลในมีสหรัฐ
เออ อืม
ซึ่งมีตระกูลรวยๆยิวเนี่ย ควบคุมการเมืองเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อิสราเอลไม่กลัวที่จะหมดอาวุธ
อืม
อิสราเอลมีขีดความสามารถที่จะสร้างอาวุธได้ด้วยตัวเองนะครับสร้างบินได้สร้างอาวุธเองได้นะครับแต่อิหร่านสินะครับจะเกิดปัญหาตรงที่ว่า ถ้าใช้ เครื่องบิน ถ้าใช้รถถังปืนใหญ่ ขีปนาวุธ ต่อต้านอากาศยานหรือต่อต้านจรวดเนี่ยนะครับถ้าหมดไปแล้วทำไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็น เป็นข้อคิดทางยุทธศาสตร์ นะครับซึ่ง
ครับ
ผมมองในแง่ของว่า คือพูดง่ายว่าอิหร่านเขาก็ยังต้องดำรงรักษา พลังศักยภาพทางรบเขาไว้โดยที่ไม่ใช้แบบศูนย์เปล่าครับ
อ
แหมื
ม
ครับ ขอบพระคุณมากครับท่านวัชระ
ครับผม
ปีหน้าเราต้องเจอกันบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าการเมืองเข้มข้นมากครับ
ครับผมได้ครับด้วยความยินดีครับ
ครับครับกราบขอบพระคุณครับ
เข้มข้นจริงๆค่ะ
ครับผมครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่าน
ครับ
สวัสดีครับ
ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
สำหรับในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าได้รับฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์กันอย่างยิ่งนะคะ กับท่าน พลอากาศโทวัชระฤทธาคนีนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันข้อมูลตรงนี้ค่ะ ท่านบรรณวิทย์คะก็ต้องถือว่าในเทปนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งค่ะ และไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ